สวัสดีครับ บิ๊กนัด สตอรี่ นะครับวันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันเถอะ นะครับที่หมู่บ้านอินแลนด์แอนด์เฮาส์เฟสสองนะครับวันนี้นะครับมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับมีสามสิบสี่คนทั้งหมดนะฮะเป็นประวัติการของการเต้นในวันนี้เลยนะฮะ ครับแต่รู้สึกว่าในแถวนะฮะจะหายไปท่านหนึ่งนะครับท่านสทตีทัศน์ นะครับวันนี้ท่านติดภารกิจนะครับไม่สามารถมาเต้นกับพวกเราได้นะฮะ อยากให้ท่านมาเห็นจริงๆเลยนะครับว่าวันนี้นะครับมีนักเต้นนะครับ มากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับสามสิบสี่คนนะครับเป็นประวัติการของการเต้นวันนี้นะฮะวันนี้ครูที่อยู่บนเวทีนะครับวันนี้เป็นครูมดนะครับ นะครับพา มาเต้นสเต็ปเท้าไฟในวันนี้นะฮะโอ้โหแบบเต้นไม่หยุดเลยนะฮะผม วันนี้นะฮะ มีเซอร์ไพรส์นะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับ มีท่านสอทอเบิ้มนะครับมานะครับวันนี้ท่านสอทอเบิ้มมานะครับมาเต้นกับพวกเราด้วยนะครับท่านมาหลายครั้งแล้วฮะแต่มาไม่ทันสักทีนะฮะวันนี้มาตั้งแต่ห้าโมงนะฮะมา มาถึงห้าโมงครึ่งนะฮะมาถึงเต้นพอดีนะครับผมโหวันนี้เซอร์ไพรส์อย่างมากเลยนะครับมาถึงปั๊บถามหาท่านสอทอตีทัศน์เลยนะครับ วันนี้ผมนี่นึกถึงท่านเลยนะฮะท่านสอทอตีทัศน์ครับวันนี้นะฮะ ครับสำหรับวันนี้ลุยกันเลยดีกว่าครับผมสเต็ปเท้าไฟนะครับนำโดยครูมดนะครับรับรองว่าเหนื่อยกันแน่ครับทุกท่านลุยเลย วันนี้สนุกสนานนะฮะวันนี้ได้ครูสเต็ปเท้าไฟมานะครับรับรองว่าเหนื่อยกันแน่ครับดูข้างหลังครับชลมุนครับทั้งเด็กและ และผู้ใหญ่ นะครับก็คืออันนี้คือเพิ่งมานะครับ ทำสเต็ปไม่ได้กับครูมดนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้นักเต้นหลายคนนะฮะก็เก่งขึ้นแล้วนะครับหลายๆท่านก็สเต็ปได้นะครับ นะครับดูครับแต่ละท่านครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาครับถ้าเต้นยังไม่คล่องก็ทำเหมือนท่านสอทอเบิ้มนะครับเต้นไปเรื่อยๆครับผม สนุกสนานเหมือนกันนะฮะโอ้โหดูสเต็ปครูมดครับสุดยอดมากเลยนะครับข้างล่างก็ เต้นแบบวันนี้เป็นเพลงสากลทั้งนั้นเลยนะฮะเต้นแบบสนุกสนานนะครับแต่ละท่านหูโยกซ้ายโยกขวานะครับดูมีความสุขมากนะครับผมนี่อยากลงไปเต้นจริงนะฮะผมถ้าผมไม่ติดว่าผมถ่ายคลิปวันนี้นะครับผมจะลงไปเต้นเลยนะฮะปกติผมก็เต้นอยู่นี่แหละครับผมเต้นเต้นไปด้วยโยกโยกไปด้วยครับถือกล้องไปด้วยนะครับมีความสุขสนุกสนานนะฮะวันนี้ผมเห็นแล้วผมประทับใจนะฮะมาเต้นกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะสามสิบสี่คนเลยนะครับวันนี้เท่าที่ผมนับได้นะฮะเป็นประวัติการเลยนะฮะขาดอยู่คนเดียวนะครับคือท่านสทตีทัศน์นะครับพี่อยู่ไหนครับพี่ นะครับวันนี้อยากให้พี่มาเห็นจริงๆนะฮะ นะครับ ครับวันนี้นะฮะทุกคนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีฟ้านะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่มีนะฮะเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวกำลังทยอยมาแล้วกันนะฮะ วันนี้ผม เห็นครูมดพาเต้นแล้วผมว่าทุกคนข้างล่างนี่คงเหนื่อยแน่นะครับนี่นะฮะ ท่านสทเพชร <laughs> ท่าหากินของท่าน นะครับวันนี้นะฮะนี่ครับคนที่เซอร์ไพรส์คือท่านสทเบิ้มนะฮะยกมือหน่อยครับผมยกมือหน่อยครับ มีความสุขนะฮะวันนี้ท่านมานะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านมาทันนะฮะ ที่ผ่านมานะคือมาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับเขาเลิกกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะมานั่งกินด้วยกันนะฮะแต่ตอนนี้ท่านมาทันโอ้ดูสาวคนนี้ครับแม่ค้าเคฟครับดูครับโอ้ย ผมเนี่ยอึดอัดแทนเธอนะฮะ ดูครับเต้นครับโอ้อันนี้คือ สาวๆนะครับอันนี้คือคือใครเนี่ย ป้าเตี้ยโอ้ยไม่ใช่ครับพี่เตี้ยนะครับแกอยากให้เรียกพี่นะฮะแกไม่อยากให้เรียกป้านะฮะ ป้านี่มันดูมีอายุเกินไปแต่วันนี้นะฮะ แกบอกให้เรียกพี่นะฮะ ดูนะครับแต่ละท่านนะครับ อันนี้ก็ยังชุลมุนกันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อันนี้มาใหม่แล้วอันนี้อันนี้นี่คือมืออาชีพอยู่แล้วครับเต้นฮะดูครับอันนี้ให้ดูภาพมุมสูงอีกทีนะครับผมสวยงามนะฮะ นะครับดูครับเป็นอะไรที่แบบว่า คนเยอะนะครับพอเต้นได้เยอะแล้วมันเป็นภาพที่สวยงามนะฮะ มองดูจากข้างบนนะฮะสวยงามมากนะครับวันนี้ครูมดใส่เต็มที่เลยนะครับสเต็ปเท้าไฟนะฮะ ผมนี่เห็นแล้วผมเหนื่อยแทนนะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในสวนนะเด็กๆก็มา ออกกำลังกายมาเล่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็เยอะนะครับคนในสวนนะฮะพาลูก นะครับพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับคนเต้นก็เต้นไปคนวิ่งเล่นก็วิ่งเล่นเด็กๆมีความสุขนะครับผมเนี่ย นะครับแต่ละท่านนะครับดูดิครับ นะครับออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ นะครับออกกำลังกายนะครับกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับเต้นก็ทำให้มีสเต็ปนะครับอย่างเนี้ยครับ แม่ค้าน้ำนะครับมาตาลดานะฮะ มีความสุขนะฮะน้องหลายๆท่านนะครับนี่พี่เบียบนะฮะ อันนี้แม่ค้าเคฟน้องแพร นะครับแต่ละท่านนะครับอันนี้คือ ป้า <laughs> เงพัดมี โอ้โหมีความสุขนะฮะดูครับแต่ละคนโอ้น้องแพรนี่ผมนี่ เต้นดีจริงๆเต้นเก่งมากเลยนะฮะนี่ครับดูครับดูแต่ละท่านครับมีความสุขนะฮะ ผมนี่อิจฉาจริงครับผมก็เต้นอยู่ข้างนี่แหละครับผม ดูครับผมไม่ดูภาพนะวันนี้คนเยอะจริงๆครับผม นะครับยิ่งทยอยมาเยอะๆนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่อีกคนนึงนะที่ยังไม่เห็นนะฮะคือท่านประธานหานนะฮะประธานเฟสนะฮะ มาออกกำลังกายกับเขาหน่อยนะครับพี่ นะฮะดูลูกบ้านนะครับมาเต้นกันเยอะเลยนะครับเหลือแต่ท่านประธานนะฮะ วันนี้ครูมดก็ หายไปหลายวันนะฮะวันนี้มาบอกว่าจะจัดหนักจัดเต็มให้นะฮะวันนี้ทุกคนเต้นผมดูออกเลยว่าวันนี้ทุกคนมีความสุข สนุกสนานนะฮะเต็มที่นะครับอย่างพี่เบียบนะเต้นไม่หยุดเลยนะหนึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่ละท่านนะครับมีความสุขกันทีเดียวนะฮะ โอ้โหอันนี้คือนักเต้นสาวสวยของเรา พี่หญิงนิดนะฮะ แต่งตัวสวยอยู่คนเดียวนะฮะสวยจริงๆนะฮะนักเต้น อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพข้างหลังนะฮะโอ้โหแบบตอนนี้นะฮะ คนเยอะจริงๆ นะครับมีความสุขครับมีความสุขนะครับโยกซ้ายโยกขวาแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้หญิงนะฮะมีผู้ชายไม่กี่คนนะฮะวันนี้ขาดท่านสทตีทัศน์ไปวันนี้ผมรู้สึกแบบ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับรีบๆกลับมานะครับท่านสทนะครับเขารอท่านอยู่นะฮะ วันนี้อยากให้ท่านมาเห็นจริงๆนะฮะสามสิบสี่คนนะครับผมวันนี้หายไปไหนเนาะนี่เนาะรีบๆมาโอ้โหดูน้องแพรครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาดูแม่ค้าเคฟครับโอ้โหผมเลยเห็นสองคนที่ผมเลยอึดอัด นะครับผมไม่รู้ว่าใครจะไปนวดให้พวกเขาสองคนนี้นะฮะดูดูแล้วกันครับเต้นดูดูพี่เบียบครับพี่เบียบทุกวันนี้เต้นเก่งมากเลยนะครับ นะครับดูครับโอ้ดูครับอ่าท่านสอทอครับเอาถ้าหากินเอาโยกหนึ่งสอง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 โอ้ อึดอัดแทนนะครับดูท่านสอทอเบิ้มครับ เป็นไงบ้างครับ ยกนิ้วนะครับสู้ไหมครับสู้ไหมครับ <laughs> ท่าเดียวท่าเดียวท่าเดียวนะครับท่าเดียวเดี๋ยวนี้มีความสุขนี่ครับผมดูครับโอ้ โอ้ผมเลยอึดอัดแทนครับดูครับโอ้ ดูครับอึดอัดแทนเธอครับ นะครับ วันนี้ครูมดเต้นนะครับสุดยอดมากนะครับพาทีมงานข้างล่างเต้นนี้ผมบอกเลยว่าหนึ่งชั่วโมงนี้ทุกคนนี่กลับไปหมดแรงเลยแน่นอนนะฮะ นะครับอย่าลืมหาคนนวดให้นะครับ ดูครับโอ้นะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะก็ประมาณเกือบเกือบเกือบทุ่มแล้วนะฮะเกือบจะเสร็จแล้วนะฮะ ดูดิครับ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับอ่าโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวานะครับวันนี้ก็ มีความสุขนะครับหลายๆท่านนะครับออกกำลังกายหลายๆท่านก็ไม่เคยมาเต้นกับเพื่อนวันนี้ก็มาเต้นแล้ว ได้เพื่อนนะครับได้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับ มีความสุขนะฮะกับการออกกำลังกายนะครับบางทีการออกกำลังกายคนเดียวนะครับ มันเครียดนะครับมันน่าเบื่อพอมาออกกำลังกายหลายๆคนนะฮะมันทำให้มีความสุขนะครับได้พบปะเพื่อนฝูงนะครับทำให้ชีวิตสดใส นะครับร่างกายแข็งแรงนะครับอันนี้ก็สุดท้ายแล้วฮะก็ต้องยืดเส้นยืดสายนะครับไม่งั้น เป็นตะคริวนะฮะก็ต้องยืดเส้นก่อนนะฮะต้องหลายๆคนก็เต้นเสร็จแล้วก็ต้องมีการคลายเส้นนะครับไม่เช่นนั้นตะคริวก็จะกิน นะครับทำให้กลับไปปวดเนื้อปวดตัวนะครับอันนี้ก็ต้องยืดเส้นก่อนนะครับหลังจากที่ ออกกำลังกายเต้นเสร็จนะฮะครูมดก็พายืดเส้นนะครับหลายๆท่านก็ เส้นยึดนะฮะลมก็มีนะฮะข้างล่าง อันนี้มาตาลาดาครับโอ้ยแข็งแรงจริงนะครับดูนะครับโอ้โยกเอาเอาเอาอันนี้เขากำลังยืดเส้นครับ <laughs> แต่ละท่านนะครับก็มีความสุขครับผมเห็นแล้วนะครับผมยังอิจฉาเลยนะฮะ นะครับกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะฮะออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับผม นะครับวันนี้ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อืดยืดครับยืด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 นะครับอ่ายกขานิดนึง นะครับระวังล้มนะครับอ่ากระโดดนะครับ นะครับอันนี้คือยืดโดดยืดนิดนึงนะฮะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับผม อ่าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ่ายรูปนะครับผม
ถ่ายวิดีโออยู่ นี่ยูทูบอันนี้ยูทูบอันนี้ยูทูบช่อง
อันนี้อันอันอันนี้อันนี้ใครจะทำอะไรทำได้เลย
อันนี้ยูทูบไปทั่วประเทศไทยนะ
อะไรจะฝากถึงท่านสทตีทัศน์ไหมครับวันนี้ท่านสท
โอ้วันนี้ผมมาท่านสทไม่มาเลยอ่ะนะหายไปไหนไม่รู้
สามสิบสามสามสิบสามคนวันนี้มาเยอะมากฝากถึงสทตีทัศน์ไหมครับ
สทตีทัศน์ขนาดไม่มาคนเยอะทั้งสามสิบกว่าถ้ามาคงจะเป็นสี่สิบ
สามสี่คน
สามสี่คนวันนี้ถ้าตีทัศน์มานี่แฟนคลับผมออกมาเยอะคงจะประมาณสี่สิบกว่านั่นแหละเขาเนื้อหอมเขารูปหล่อ ขนาดกินยาลดความหล่อนะยังลดไม่ได้เลย
เหมือนเวลาเขาจับ